ลาปลาเด้อลาปลาเด้อลาปลาแซบเหมือนกันพี่น,ออน,อน้องเอ้ยทนะ้ายนาเขาได้หัเกี่ยวยังเบื้องแบบตะว่าบุรีจะไหนได้กินเดียวได้กินเดี๋ยวได้กิน thì mọi người chúng mộ cái cặp cặp một cuộn tại sẽ nắm lá lục bài có đấy thầm này thì sao vô đấy กำลังหนึ่งขาวหนึ่งขาวไปเสียชิพลาปล้าได้ป่ะนะี่ลังชิพชมันชิเส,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 สร็กว่าพักสมีอืม Thôi đi Tụi <coughs> nhai rút ngựa kiếm ผักก็มีหลายอย่างเลยสมิกหอมปนมะเขือหอมบัวแพรว<ป>หอมเปาะแป๊ะไม้แนมันเอามนตตอกันตีหลาบกุกหลาบป้าอะไรนี่แล้วหลาบกุกน้องเอ้ยคนคนเล่คนเล่าหารบ้านนา หอมแซบแซที่น้องแซบแซบบริเฮดคือจอดเวยนัว <c oughs> คนตำมุนมุเสร็จ ใสเลยเข้ามาหามันอย่างคือขุดมาเดี๋ยวครับไปอัพเลทตน้นต้นแล้วเนาะ